องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะคะ ได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของการจัดงบประมาณ ในการจัดงานประเพณีบุญเบิกฟ้าเดือนสามของชาวอำเภอบ้านม่วงนะคะ แล้วก็ความภาคภูมิใจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้มีส่วนร่วมในการร่วมสร้างสรรค์กับงานประเพณีครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านปลัดอาวุโสนะครับแขกท่านผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ชม ครับทางบ้านในทุกช่องทาง ครับ วันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ เป็นส่วนหนึ่ง ของงานประเพณี บุญเบิกฟ้าเดือนสามของอำเภอบ้านม่วงเรา ขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่า วันนี้ท่านนายกชูพงษ์คำจวงนะครับท่านมีความตั้งใจอย่างแรงกล้านะครับที่จะมา ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับแต่ท่านติดภารกิจรับเสด็จนะครับจึงได้มอบหมายให้ผมนายวสันต์สารนันท์ นะครับมาดำเนินการแทน ขออนุญาตกราบเรียนว่าในขณะนี้ภายใต้ การดำเนินงานภายใต้นโยบายของ คณะบริหารนะครับ ภายใต้การนำของดรชูพงษ์คำจวงนั้น เราได้เน้นไปที่งานวัฒนธรรมประเพณี โดยมุ่งหวังว่า เรามีโครงการหนึ่งอำเภอ หนึ่งวัฒนธรรมประเพณี หนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
โอเคไหม
สำหรับอำเภอบ้านม่วงเรานะครับเราก็ได้พิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าบุญเบิกฟ้าเดือนสาม เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา อย่างยาวนาน เป็นประเพณีที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง ต่อผู้มาพบมาเห็นนะครับ ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงนะครับได้ นำเอา ประเพณีนี้นะครับเข้าไปสู่กระบวนการประกาศเป็นประเพณีของจังหวัดสกลนคร นะครับและได้ดำเนินการมาอย่าง ทรงคุณค่ามาโดยตลอด ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสนับสนับสนุน นโยบายนี้โครงการนี้ของบ้านเรา นะครับ ก็ อนุมัติโดยสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านก็เห็นด้วยนะครับไม่มีท่าน สมาชิกท่านใดที่ไม่เห็นด้วยนะครับท่านยินดีสนับสนุนร่วมกับทางฝ่ายบริหารเรา อนุมัติโครงการในปีนี้ หกแสนบาทนะครับ ก็ ขอประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อนะครับว่างานบุญนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องนอกจากอำเภอบ้านม่วงแล้วนะครับอำเภอใกล้เคียงหรือผู้ที่มาได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน เนื่องจากว่าเท่าที่ผ่านมานั้นประเพณีนี้ทางพี่น้องอำเภอบ้านม่วงนะครับ ได้จัดได้ยิ่งใหญ่ นะครับทรงคุณค่า นะครับ ท่านสามารถอนุรักษ์ประเพณีได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ มาร่วมงานนะครับครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับนะครับและลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนาย นิเวศชื่นค้านะครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงครับได้กล่าวถึงรูปแบบของการจัดงาน คอนเซปต์ในการจัดงานและก็การอนุรักษ์และสืบสานสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีบุญเบิกฟ้าเดือนสามสู่ชุมชนอำเภอและเยาวชน รุ่นต่อรุ่นขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานในพิธีครับ ผมในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วง ครับตั้งแต่เริ่มแรก นะก็ได้ประชุมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมทั้งอำเภอและตำบล นะรอบแรกก็มีความเห็นตรงกันเหมือนเดิมว่าการจัดงานบุญเบิกฟ้าเดือนสามนั้นของเราคงต้องทำสืบต่อไปโดยได้รับงบประมาณจากทางท่าน นายกและก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดในจำนวนเงินหกแสนบาท ก็ได้มาวางแผนทำแผนเพื่อที่จะนำเสนอไปยังทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครได้รับการตอบรับ ก็ได้ดำเนินการตั้งแต่เริ่มได้ ได้โครงการมาครับทีนี้ปีนี้เราก็มีกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด นั้นตอนเช้าเราจะมีการทำบุญตักบาตรโดยพระสงฆ์ นะในบริเวณนี้จะ บิณฑบาตบริเวณหน้าบ้านวิถีอยู่ด้านซ้ายมือนี้กับหลังจากนั้นแล้วในช่วงเวลากลางวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราก็จะมีกิจกรรมประการแรกก็คือจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการประกวด วัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องการประกวดพินแคนโหวตของ ทุกภาคส่วนครับที่สามารถส่งมาประกวดปีนี้เราเปิดโอกาสทั่วโลกครับถ้าถ้ามาได้นะฮะเราออนไลน์ไปหมดเลยได้ทราบข่าวจากคณะกรรมการว่า มีผู้ที่เข้ามาแข่งขันตอนนี้ห้าสิบกว่ารายการครับห้าสิบกว่า อ่า พูดง่ายห้าสิบกว่าคนแล้วยังติดตามอีกว่าตอนนี้เราปิดการรับสมัครแต่ยังขอร้องอยู่ว่าอยากจะมาอีกครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีการแสดงของแต่ละตำบล นะครับอาจจะเป็นการแสดงเรื่องใดก็ได้จะเป็นการฟ้อนการรำ ตำบล วันละสามตำบลครับสลับสับเปลี่ยนกันไปบนเวทีเวทีเราจะมีอยู่สองที่ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ด้านในอีกหนึ่งที่หลังจากนั้นแล้วภาคกลางคืนเราก็จะมีรำวงย้อนยุค นะครับซึ่งเป็นการรำวงย้อนยุคของพี่น้องประชาชนในเขต ของตำบลบ่อแก้ว แล้วก็จะมีการแสดงหลายๆอย่างสลับสับเปลี่ยนกันไป บริเวณด้านซ้ายมือเราก็จะมีทุกภาคส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ก็จะนำผลิตผลที่ได้ทำอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานมาแสดง แล้วก็พัฒนาชุมชนนะครับ เดี๋ยวท่านจะเป็นคนบอกเองว่าจะอะไรมานะฮะ หลังจากนั้นแล้ว ตอนกลางคืนนะก็คือก็มี มีรำวงย้อนยุควันที่ ยี่สิบแปด วันนี้เป็นจุดไฮไลท์ครับ ที่ทางคณะกรรมการได้ตกลงกันว่าจะมีการ พิธีเปิด พิธีเปิดนี้ เท่าที่ทราบข่าว จำนวน เก้า ตำบล จะมีขบวนยาวประมาณกิโลครึ่ง มีคนฟ้อนรำนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ชีวิตครับ นะใช้ระยะทางตั้งแต่ โรงน้ำแข็งจนถึงปลายแถวนะฮะหัวแถวเข้ามาอยู่บริเวณนี้แล้ว ครับแล้วก็มีขบวนวิถีชีวิตไม่ว่าจะเป็นเซิ้งต่างๆ หรือจะเป็นขบวนแห่บั้งไฟพระเวสสันดร อันนี้เราไม่อยากจะบอกก่อน ขอให้ท่านมาชมเอง จะเกิดความรู้สึกที่ดีนะครับ เกิดความรู้สึกที่ดีว่า ประชาชนในชาวอำเภอบ้านม่วงให้ความร่วมมือเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ตอนวันที่ ยี่สิบสาม เอาขออภัย ยี่สิบแปด นี้เราจะมีพิธีเปิดโดย ท่านนายกนะใช่ไหมครับ นายกจะมาไหม ท่านรองก็มาด้วยใช่ไหมครับอ่าก็ขอยินดีต้อนรับ เราจะมีขบวนฟ้อนหางนกยุงในเรือ ครับอยู่ที่หนอง ด้านข้างหลังของท่านประธานครับ สวยงามมากนะคงจะไม่มีที่ไหนลำหางนกยุงหรือมีแล้วก็อาจจะคนละแบบนะหลังจากนั้นแล้วภาคกลางคืน ก็จะมีการเดินพรมแดง ในที่นี้เราก็อุปโลกขึ้นบริเวณตรงนี้เป็นพรมนะฮะเราก็จะเดินมีคนที่มาเดินอยู่ในที่นี้ เท่าที่ทราบข่าวว่าประมาณสัก เท่าไหร่ครับ เกือบสองร้อยแล้วครับ นะฮะเกือบสองร้อยก็จะเป็นการเดินการกุศล ไม่เก็บไม่เก็บอะไรทั้งสิ้น แต่การกุศลนี้หมายถึงว่าใครมาแล้วจะทำบุญหยอดเหรียญหยอดตู้เพื่อที่จะเสร็จงานก็จะไปถวายหลวงพ่อพระเทพยานวิสิทธิ์นะครับ นี่คือแนว แนวแนวทางที่เราดำเนินการวันที่ ยี่สิบเก้า เราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีการประกวดมีการนำศิลปะวัฒนธรรมของเรามา แสดงให้ท่านได้ชมกันตลอดทั้งวัน จน วันสุดท้ายมีการประกวดนางงามใช่ไหมครับอ่านี่คือเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่ที่กำลัง นำเสนออยู่ตรงนี้ ทุกปีครับเป็นโปรโมเตอร์ อันนี้ขอนำเรียนเดี๋ยวรายละเอียดจะค่อยๆไปทีละรายการครับอขอนำเรียนไว้แค่นี้ก่อน
โอเคนะคะ
ท่าน
สวัสดีค่ะช่องแม่เพียรวานรชาแนลค่ะ
ประธานพัฒนาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงเป็นอย่างสูงค่ะ
บ๊ายบาย
และลำดับถัดไปขอ